ก่อนก็สวัสดีน้องนกเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณพี่น้องทุกท่านทุกคน มาเลยครับประสันค่ะพี่ลำเพยขอตัวค่ะ ขอบคุณครับพี่ลำเพยขอให้เดินทางปลอดภัยรักๆขอให้ปังๆเด้อ คุณแม่ก้อนก็สวัสดีน้องอันค่ะ คุณนายช่วงอันคุณนายอัน เปิดบ้านเนาะค่ะเนาะแม่ลำดวนลูกพาไปตลาด ก็เลยไปติดฝนเฮาบ่ตกสองอาทิตย์แล้วแล้วว่าซั่นแม่ก้อนว่า อันบ่ตกแต่เมื่อวานนี่แม่ก้อน เมื่อวานฝนม่วนเนาะค่ะเนาะ คลิปเต้นทำตลกให้ดูเนาะค่ะเนาะ ขอให้ปังๆเด้อพี่ๆแม่ๆพี่ๆน้องๆเนาะค่ะเนาะใจ อย่างน้อนั่นขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะคุณนั่นลำเพียงน้องอันก็จ้าว่าซั่น เนาะค่ะเพื่อนๆทักทายจ้าเนาะค่ะทักทายน้องอธิษฐานเนาะค่ะเนาะหรือน้องอันสวัสดีแม่ลำเพียจากแม่ก้อนเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณแม่ๆทุกท่านทุกคนเด้อค่ะเด้อไผผ่านไปผ่านมาก็ทักทายกันได้เนาะ ซื้อเอาคือเพิ่นคือแม่ก้อนว่าเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวกลับไปกินนะคะแม่ก้อนเนาะค่ะเนาะ กลับไปกินกลับไปกิน ไม่ได้ขึ้นครับประสันพอสักว่าเมื่อกี้นี้แม่ของแม่เตียงอ่านบ่ทันขอโทษเด้อสวัสดีค่ะน้องอันก็ไปตลาดมาได้ได้ได้ผักพายบ้านบ้านเฮาเนาะค่ะเนาะบ้านผักพายเป็นผักพายกินกับส้มตำแซ่บน้องเนาะค่ะเนาะเมื่อกี้นี้โปรไฟล์ไผบูอ่านบ่ทันแม่เตียงก็สวัสดีค่ะคุณน้องอันเนาะค่ะเนาะ น้องอันก็เป็นสาวค่ะเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณหลายๆเนาะค่ะแม่ลำพองก็ได้คุณนายก็ได้เนาะค่ะเนาะ ก็ผ่านแล้วแต่ก็รอรอตรวจสอบเนาะค่ะเนาะ รอตรวจสอบก็สู้ๆเนาะค่ะเนาะสู้ๆไปด้วยกันเข้าไปบ้านน้องอันน้องอันขอบคุณค่ะคุณนายขอบคุณมากมายเนาะค่ะเนาะ ถ้าบางวันไม่เห็นก็แสดงว่าฝนตกไม่งั้น กินตำบักหุ่งวังหันเพชรพี่น้อง มาส่งกำลังใจค่ะ ได้ไปแต่วันว่างคุณป้อมก็สวัสดีครับผมแม่ลำพองเนาะค่ะเนาะคุณป้อมก็เมื่อไรจะเปิดบ้านคะคุณป้อมเนาะค่ะเนาะ ดีเพื่อนเพื่อนชาวเรียวสวัสดีทั่วโลกสวัสดีทุกท่านทุกคนนะคะ แม่ลำดวนก็มายืนยันตัวตนค่ะค่ะคุณลำเพียงแม่เตียงก็ ก็ส่งไม่ได้เหมือนกัน แม่เตียงก็ว่าแม่เตียงหานะคะพ่อสากว่าสันพรุ่งนี้ ไปหานะคะพ่อสากว่าสัน หักแพงแบ่งปันทรงสิเพชรอยู่นี่ ขอบคุณนะคะคุณนายจ้าขอบคุณเด้อเนาะค่ะเนาะที่มาทักทายยามมื้อแลง ชมคลิปให้กันเนาะค่ะเนาะ ถึงสิบ่ได้ชมมันมือละคลิปสองคลิปก็ยังดีเนาะเพื่อนๆเนาะแม่จำเนียนก็สวัสดีค่ะคุณสมใจมาส่งหัวใจค่ะขอบคุณค่ะแม่เตียงก็ขอตัวอาบน้ำก่อนนะนะคะขอบคุณค่ะแม่ปรีวันก็สวัสดีภัยอีกเนาะประทานขอโทษขออภัยหลายๆแม่จำเนียนก็สวัสดีค่ะคุณพ่อศักดิ์พ่อศักดิ์ก็สวัสดีทุกคนค่ะเนาะค่ะเนาะ น้องนกก็สวัสดีคุณพ่อเด้อ เนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะคนทางไกล สวัสดีค่ะเนาะค่ะเนาะ มาส่งกำลังใจจ้าขอบคุณค่ะน้องพานขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆทุกท่านทุกคนเนาะค่ะเนาะบ้าน คิดฮอดบ้านเนาะค่ะเนาะจังหน่อยกับเขากับกสิเลี้ยงอลามงามตาเนาะค่ะพี่น้องจ้าจังหน่อยก็สิถึงเวลามากำหนึ่ง อันผักพายกับขับผักคำจองแซ่บบ่สันมื้อนี้กินข้าว น้องนกก็สวัสดีคุณพกเนาะค่ะเนาะ ทักทายกันขอบคุณคุณพรนะคะมื้อนี้ก็บ่ได้เข้าหาคุณพรคือกันเนาะค่ะเนาะ วันเสาร์คุณพร ช่วงเช้าส่งได้เอ้าสายมาทำไมส่งไม่ได้ก็งงแม่แม่เตียง ทำไมส่งไม่ได้เนาะนางงงอยู่คือที่มาส่งกำลังใจขออนุญาตกินน้ำ คุณนกน้อยสวัสดีค่ะพ่อศักดิ์พ่อศักดิ์ก็สวัสดีคุณพรเนาะค่ะเนาะ เอ ไอ เนาะค่ะเนาะ ทักทายทุกท่านทุกคนทั้งไกลทั้งไกลเนาะค่ะเนาะ ไปผ่านไปจำเนียนก็มาปิดบ้านอัน ซอยแม่แม่ลำดวนเนาะค่ะเนาะ มาปิดบ้านช่วยแม่ลำดวนนะคะถึงเนาะ ขอบคุณมากมายเนาะค่ะเนาะเพิ่งกินข้าวอิ่มครับ <laughs> คุณพรว่า <laughs> เพิ่งกินข้าวให้ให้แล้วค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณ ขอบคุณเด้อขอบคุณคุณยายที่กดหัวใจให้รับรับเนาะค่ะ ไม่ได้ขึ้นครับประสันพอสักว่าเมื่อกี้นี้แม่ของแม่เตียงอ่านบ่ทันขอโทษเด้อสวัสดีค่ะน้องอันก็ เมื่อกี้ก็ตะลิดติดติดไปแม่เตียงก็สวัสดีคุณแม่ก้อนค่ะเนาะค่ะเนาะ ทักทายบายแขนกันพี่เนาะ ยายถิ่นทานเนาะค่ะเนาะมาอยู่อุดรธานี อำเภอหนองแสงเพิ่นว่าเนาะค่ะเนาะ แขนก็ได้เด้อค่ะเด้อรักๆกอดๆกันได้เหมือนเดิมเนาะค่ะพี่น้องจ้ะ แม่ลำดวนก็มายืนยันตัวตนมารายงานตัวนะคะพฤหัสเสาร์สิบเก้านาฬิกาเนาะค่ะเนาะ เขามาทักทายกันได้เด้อค่ะพี่ๆน้องๆผ่านไปผ่านมาก็ทักทายกันก็เว้าม่วนม่วนเนาะค่ะเนาะเพื่อนๆก็อบอุ่นอยู่เนาะค่ะเนาะ วันนี้อันส่งคลิปยาวไม่ได้เลยว่าคนนะคะจากน้องอานพ่อศักดิ์ก็ เพื่อนเพื่อนเปิดบ้านตีห้าจันทร์จันทร์พุธศุกร์เตียงว่าวันหน้าก็ยังมีฟังอยู่เด้อครับประสัน <laughs> คุณพ่อศักดิ์ว่า โอ้ยอยากไปได้กระดงน้ำเด้เนาะค่ะพ่อสักจ้าว่าสันแม่จำเนียนว่าขอตัวส่งคลิปนะคะแม่ลำดวนจ้าขอบคุณค่ะคุณนายเดินทางปลอดภัยนะคะวานสวัสดีค่ะแม่จำเนียนภูมิจันทร์เนาะค่ะเนาะ ยินดีต้อนรับเด้อค่ะแม่แม่ทุกท่านทุกคนแม่ลำดวนกับแม่สวัสดีค่ะคุณแม่แสงจันทร์คำมงคุณสวัสดีค่ะน้องปริยวาน สวัสดีนะคะเนาะค่ะเนาะ เป็นยังไงเนาะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆผ่านไปแล้วปังๆกันบ่เนาะค่ะเนาะรอให้น้ำสูงคายเนาะค่ะเนาะ มีอะไรก็ช่วยเหลือแบ่งปันกันน่ารักมากๆเลยเนาะค่ะเนาะพี่น้องทุกชาวเลี้ยวเฮาเนาะค่ะเนาะเพื่อนๆก็ถามกันแบบนี้แล้วแม่เตียงก็เลยเริ่มเริ่มเข้าใจเนาะค่ะเนาะเริ่มเข้าใจว่าโอ้ แม่ลำดวนก็ไม่ได้เป็นคนเดียว <laughs> ก็เลยเข้าไปเข้าไปหาเพื่อนๆหลายๆมาว่าซั่น อันเปิดให้ดูเวลาแล้วค่ะต้องมาสะสมไหมค่ะโอ้แม่นบ่น้องอัน นั่นคลิปพอสักเพิ่นมาเลยครับมีสอยดาว <laughs> พอสักว่า เห็นพากันสารนั่นสารกระดงใจน้องอันไม่ได้ทั้งเรียวทั้งทั้งคลิปสตรีมเนาะค่ะเนาะไม่ได้เลย ได้ยินเพื่อน อันชาวเลี้ยวชาวเจตือหักกันทุกทุกทุกคนทุกทุกบ้านเนาะค่ะ บุญกฐินอย่าลืมเด้อค่ะเด้อบ้านนั้นคุณประสาทเพิ่นหลายคนบุญวสันเพิ่นว่า สวัสดีค่ะคุณลำลำเพียงเรือนน้อยเนาะค่ะเนาะ ทักทาย ก็เลยเข้าใจว่าจะจับโทรศัพท์โทรหาแม่ก้อนแล้วเด้ วันนี้เข้าไปเยี่ยมเพื่อนๆเพื่อนๆว่าทำไมเนาะทำไม ก็เลยพยายามเนาะค่ะเนาะส่งสองรอบสามรอบไม่ได้ออกเบิดเลยแม่เตียงข้างจุโลเกเลอยู่ไปไปบ่เป็น ในที่สุดก็ยากแท้บุนี้เนาะค่ะเนาะแต่ว่าแม่ลำพองนี่เห็นประจำเวลาแม่ลำพองไหล กดหัวใจให้แล้วล่ะครับขอบคุณค่ะพรเนาะค่ะเนาะ น้องนกก็สวัสดีคุณพรเด้อ เนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะคนทางไกล สวัสดีครับค่ะเนาะกรุงเทพฝนตกแม่พี่น้อง ช่วงหาโมงแลงก็บ่ได้เข้าหาเพื่อนๆหลายคนอยู่เนาะค่ะเนาะ กรุงเทพก่อนไปตลาดนัด ได้ผักพายมาก็เลยได้ผักพายมากำหนึ่งพี่น้อง ส่งเพชรตำบักฮวงอยู่เนี่ยเนาะกับแก สวัสดีตอบกลับคุณแม่ก้อนบอก ขอให้เพื่อนๆเฮงๆปังแม่เตียงสวัสดีครับผมเนาะค่ะเนาะ คุณป้อมก็มาจากทางใต้นะคะมาจากทางไก่เนาะค่ะเนาะ แม่ลำดวนก็มายืนยันตัวตนเนาะค่ะเนาะ เพิ่งกินข้าวอิ่มเพื่อนๆแดนเลยสวัสดี สวัสดีภายนอกไปแล้วไปแล้ว แม่จำเนียนก็สวัสดีค่ะ คุณแม่เตียง แม่เตียงก็สวัสดีคุณนกน้อยเนาะค่ะเนาะคุณสมใจก็ทักทายน้องพันธุ์น้องพันธุ์ก็ทักทายแม่จำเนียน อันแม่ก้อนก็แม่ลำพองก็สวัสดีเนาะคุณ พวกเรารักกันทุกคนค่ะ จับมือไปด้วยกันนะคะ ไม่เป็นไรค่ะเนาะค่ะเนาะ บ้านทาลี เขาเอามาขายสามโลกรัม สามกิโลร้อยร้อยบาทปรีวันก็สวัสดีภัยอีกเนาะประท่านขอโทษขออภัยหลายๆแม่จำเนียนก็สวัสดีค่ะ คุณพ่อศักดิ์พ่อศักดิ์ก็สวัส